เมื่อก่อนก็ไว้ไหลเวลาเดียวมันก็ อันเพื่อนเพื่อนที่เพื่อนสิจบแล้วเพื่อนว่าเอาขึ้นไหลน้อยแท้ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อพี่น้องเด้อผ่านไปผ่านมาแวะได้ ยินดีต้อน สำเนียงกันเด้อลูกหลานพี่น้องสุผู้สุคน เออ ไปหาปู่แล้วปู่มาแล้ว ปู่มาแล้ว หาปู่เลยแล้วปู่อุ้มเลยแล้ว ปกติหรือยัง สวัสดีค่ะ เพื่อนชาวเลียวทุกๆซอยยี่สิบสองสุขสวัสดิ์ยี่สิบสอง ซอยแคบ ว่างแวะได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อน สวยไหมคะ ทางด่วนสวยไหมยังไม่เสร็จ ทางดูคลิปให้ยายอ้วนจบด้วยนะคะ ยายยายอ้วนอยากได้นาทีรับชม <laughs> อืม อยากเรียนจบไวๆ จะติดอีกแล้ว ในเมืองก็มีตึกสูง เพิ่นว่าสิให้แล้วปีหกเจ็ดเพิ่นนะมันมันสิแม่นบ่เหรอ มันสิแล้วให้อยู่บ่ ทางด่วน พอลงไปเห็นมันสวยมันสนุกก็เลย ลงไป เขาก็เลยมาเตือน เตือนยายอ้วนไปลบเอามา คนใดบ่ว่างก็ ทำการทำงานไป ก็สิมี เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างหลายแนวแล้วเนาะ รอกลับรถรอกลับรถพี่น้อง รอกลับรถนะคะเรื่อยเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะคะ ถนนพระรามสองพระรามสองนะคะ ได้ขับรถบ่เป็น ขอบคุณหลายๆเด้อมาให้กำลังใจยายขอบคุณหลายๆยาย เยอะ คือเป็นห้าหกนาทีหรือสิบนาทีประมาณจะมีโฆษณาเข้าประมาณสามสวัสดีค่ะ หนูชื่อโซดานะคะ โซดาตัวแสบน้อยนะคะ อะตัวสิก็ได้ เว้ากันคุยกันแน่เด้เออพ่อใหญ่แล้วก็บ่เหงา แล้วมาคนเดียวก็เป็นห่วงเราทางใกล้เนาะ เออมาใกล้ อ่ะ จะให้ดูถนน ไปได้ จะติดอีกแล้ว ในเมืองก็มีตึกสูงหอดร้านแล้วหอดร้านแล้วคุณแล่นแล้วแล่นแล้ว แล่นแล้วแล่นแล้ว แล่นแล้วแล่นแล้ว ไหนไหนมาหาย่าแล้วเร็ว อย่าไปอย่าไปนะ ขอบคุณเด้อลูกหลานสุผู้สุคนมาให้กำลังเอกพร้อม พ่อยาย ก็ครบแล้วเหลือนาทีอย่างเดียวนะคะ เออก็เลยมาหาน้ำนาทีน้ำพีน้ำน้องน้ำลูกน้ำหลาน ที่ตามหานาทีนะคะ เพื่อนๆ ผ่านไปผ่านมาแวะ สวยไหมคะทางด่วนสวยไหมยังไม่เสร็จ ทางมีมาน้อยๆก็ดีใจแล้วล่ะดีใจหลายเออ ดีใจแห้ง คิดฮอดหมู่สุคนนั่นล่ะหมู่ขึ้นมาใหม่แฮ่งแต่ ลำบากอืม ผิดหลายเพราะว่าจักวันลงไปอีหยังแน่ๆมาตั้งหลายปีแล้วก็พ่อใหญ่ ถนนพระรามสอง สวัสดีเพื่อนร่วมห้องทุกๆคนสวัสดีค่ะแม่ ไหลน้อยมัน บ่ได้ง่ายได้ว่าซั่น ลองมาไหลจักสองสามเวลาเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่า เออก็เลยลองลองใครว่างแวะได้ใครว่างแวะได้นะคะ สู้ๆกันไปจ้าสู้ๆกันไป <laughs> บอกพ่อใหญ่ขอยาไปอ่าพ่อใหญ่อ่าโอเคสิก็ได้ เว้ากันคุยกันแน่เด้ เออพ่อใหญ่แล้วก็บ่เหงา แล้วมาคนเดียวก็เป็นห่วงเราทางใกล้เนาะ เออมาใกล้ พอลงไปเห็นมันสวยมันสนุกก็เลย ลงไป เขาก็เลยมาเตือน เตือนยายอ้วนไปลบ <laughs> คุยกันนิดๆน้อยๆเพราะเออเพราะได้มีแห้งเนาะ <laughs> เออเป็นห่วงนี่ก็เออ ก็ดีก็ดีก็ดีขึ้น ดีขึ้น ถึงถึงสิว่าสิบ่ได้หาปู่ไปเอาขนมกับปู่เร็ว มา มา มาไปหาปู่หาปู่ แม่มมันไม่ได้ มันไม่ได้มันผิดกฎเขา ไปเอาคลิปคนอื่นมามาลงมันไม่ได้ หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่กันเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้ว่างแวะได้ใครว่างแวะได้นะคะ สู้ๆกันไปจ้าสู้ๆกันไป แล้วยาย บ่ได้คุ้มดอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่บ่ได้คุ้มดอกสมัยเก่ามันคุ้มได้อยู่สมัยนี้มันเฒ่าแล้วมันคุ้มกันบ่ได้ดอก ยายไปอยู่นอกเมืองแต่ก่อนก็อยู่ในเมืองแต่ก่อนยายยายเฮ็ดงานอยู่บางบอน แต่เด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ เออ ให้เรียนจบกันสุขคนเด้อพี่น้องลูกหลานสุขแจ้งเตือนนะว่าอันไหน ผิดหรือไม่ผิด แต่ถ้าคนผ่านแล้ว ผ่านแล้วเขาเพราะว่า ช่องยายมันมันมันเคยติดแดงมาพอติดแดงมาแล้ว ก็มาขึ้นเขียวอีกนี่ก็เออ ก็ดีก็ดีก็ดีขึ้น ดีขึ้น ถึงถึงสิว่าสิบ่ได้อยู่สุขสวัสดิ์จ้า สุขสวัสดิ์ยี่สิบสอง ก็เลยสิแวะหาหลาน บ่บ่ค่อยได้ไปเอถ้าไปใกล้ๆก็พ่อใหญ่เราก็ไปผู้เฟซบุ๊กอยู่ตัว มาเต้นแรงเต้นกล้าให้เขาเบิ่ง มันม่วนเนาะพี่น้อง มันม่วนก็เต้นแหละเนาะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ อ่ารถติดกับ อืมไฟแดง เนาะมันก็เฮาก็จำบ่ได้ว่าเฮาลงอีหยังไปแน่ๆอันใดผิดเขาก็แจ้งเตือนคือว่าแหละถ้าคันเอ่อคันบ่ผิดก็ เขาก็บ่ได้เขาก็บ่แจ้งเตือนก็ไป ก็บ่ติดแฮงดอกไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆอยู่จ้า ไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ขอบคุณนะจ้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ ใส่เพียงนี่ก็ได้รับคำชมจากหน่อย เพิ่นว่าได้นี่เพิ่นเว้ามากก็เลยมาบอกให้ฟัง ขอบคุณมากๆค่ะ อื่นยังคลิป ติ๊กต็อก ติ๊กเติกมื้อนั้นเขาก็บ่ให้เอามาลง บ่ให้เอามาลงดอก อืม เอาของเรา แบบ เฟซบุ๊ก อยู่ตัว มาเต้นแรงเต้นกล้าให้เขาเบิ่งมันม่วนเนาะพี่น้อง มันม่วนก็เต้นแหละเนาะ จ้าเอ จ้าเอ เล่นกันหยังเนาะบ่บ่ค่อยรู้เรื่องปานใดตาสีตาสาก็เลยบ่ค่อยรู้เรื่องกับผู้นั้นแนะนำแหน่ผู้นี้แนะนำแหน่ ก็เลยว่าเออ แท้ ไล่น้อยมัน บ่ได้ง่ายได้ว่าซั่น ลองมาไล่จักสองสามเวลาเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่า เออก็เลยลองลองยายอ้วน ขอบคุณ เพื่อนๆพี่น้องสุคนขอบคุณลูกหลานสุผู้สุคน มาให้กำลังใจยายอ้วนเด้อจ้ะ มาซื้อของกับพ่อใหญ่นะคะ ตอนนี้อยู่ ถนน วันนี้สุขสวัสดิ์สามสิบคลิปเป็นลบออกหมดแล้ว คลิปต่างประเทศ <laughs> คลิปต่างประเทศนะคะยายอ้วนลบหมดแล้ว อ๋อ จะไปซื้อเหล็กกับพ่อใหญ่มาทำงานจ้า ตัวไปเรื่อยๆ รถจะเริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้วนะคะ ไปไกลๆให้เล่าไปผู้เดียว เล่ากับไปผู้เดียว ตังพ่อเฮาได้จ่ายค่าหันค่านี่ จ่ายค่าบ้าน จ่ายค่าคนงาน จ่ายค่าเหล็กค่าไหลสูงเนี่ย แถวยายอ้วนอยู่มันเป็นบ้านนอก อืม อยู่อำเภอเมืองสมุทรสาครจะเป็นบ้านนอก อันไหนผิดเราก็ลบออก อันไหนไม่ผิดเราก็เก็บไว้ คลิป คลิปมีคุณภาพอันใดยายอ้วนสิไปซื้อของกับพ่อใหญ่ ตอนนี้อยู่ถนนพระรามสอง สำนีก่อนจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ พ่อใหญ่ ถนนพระรามสอง สวัสดีเพื่อนร่วมห้องทุกๆคน สวัสดีค่ะ ได้ถามไทยได้คุยกัน คันได้คุยกับพี่กับน้องกับลูกกับหลาน